สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ วันนี้ครับพามาชมบรรยากาศในการเกี่ยวข้าวครับ สำหรับนาผืนนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิครับผม ของเราเป็นนาหว่านนะครับ ผลผลิตก็โอเคเลยครับ เป็นที่น่าพอใจครับ อันนี้อยู่กับคุณแม่นะครับ คุณแม่แนะนำว่าข้างหลังนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็จะมีหนึ่งงานที่เราจะเก็บไว้สำหรับเป็นข้าวที่ใช้ในการปลูกในปีต่อไปด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ นำออกขายนะครับ อันนี้เป็นงานแรกที่อยู่ทางเข้านะครับ ก็อันนี้ไปตอนเช้าครับ มีเริ่มเกี่ยวไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเกี่ยวข้าวเข้าไปในรถเลยนะครับ หลังจากเกี่ยวเต็มรถแล้วนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นหนึ่งตักนะครับ ก็จะไปพ่นใส่รถที่จะนำไปขายนะครับ จะได้ประมาณ สามตักนะครับ ต่อหนึ่ง รถหนึ่งคันที่จะขนไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ตันครึ่งถึงสองตันนะครับ ที่เราขนไป นี่นะครับ สมัยนี้ก็มีเทคโนโลยีนะครับ ก็ง่ายกว่าสมัยก่อนที่แบบใช้คนเกี่ยวกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่านามันเยอะเนาะ อันนี้ก็ ไปกับรถด้วยนะครับ ไปขายครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ อยู่ทางหน้าหมู่บ้านนิดนึง นี่ก็บรรยากาศนะครับ ทุ่งข้าวสีทองครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงสีที่รับซื้อข้าวนะครับ ต่อคิวครับผม เสร็จแล้วก็ เอารถของเรานะครับ ขับขึ้นไปบนตาชั่งครับผม นี่ก็คือตาชั่งนะครับ เขาก็จะวัด น้ำหนักออกมานะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมี เจ้าหน้าที่ของโรงสีเนี่ยเขาก็จะมาตรวจข้าวตรวจสภาพว่าความชื้นได้ไหมนะครับ มีเมล็ดหญ้าผสมอยู่เยอะหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นข้าวของเรานะครับ เป็นนาหว่านแล้วเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เพราะนั้นก็อาจจะมีเมล็ดหญ้าติดมาบ้าง แต่ว่าถือว่าคุณภาพโอเคครับผม ครับ ได้เลย ความชื้นก็ไม่มากนะครับ นี่เราก็เอาข้าวลงจากรถครับ ก็จะเห็นว่า ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวของชาวนานะครับ ก็จะมี รถจากหลายๆพื้นที่นะครับ ก็มาขายตามโรงสีที่อยู่ใกล้นะครับ หรือว่าที่ได้ราคา อันนี้ก็ตอนที่เกี่ยวเสร็จแล้วช่วงเย็นนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ เราเก็บไว้ทำพันธุ์สำหรับปีต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตากให้แห้งนะครับ แล้วก็เก็บขึ้นเล้าครับ เรียบร้อยครับ วันนี้สำหรับการเกี่ยวข้าว ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากติดตามช่องบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยครับ สวัสดีครับ